สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นดวงของคนที่เกิดในเดือนมกราคม วันอาทิตย์ ปีชวดนะคะ หรือปีหนู ก็ วาสนาสี่ ทรัพย์เจ็ด มิตรสิบ ญาติหนึ่ง บุตรสี่ ศัตรูเจ็ด คู่สิบ โรคห้า เกียรติเจ็ด อาชีพ เก้า โชคสิบเอ็ด ว่าวินาศหนึ่ง วินาศนี่แทบจะไม่ต้องสูญเสียอะไรเลยเนาะ แต่ว่าหาทรัพย์ได้ก็จะมีการใช้จ่ายออกไปแต่จะเป็นคนที่หาทรัพย์ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีมิตรที่ดี มิตรก็เป็นคู่นำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองมากมายนะคะ และอาชีพก็ค่อนข้างสบายนะคะ ถ้ารับราชการก็ถือว่าอยู่ในระดับผู้บังคับบัญชาชั้นสูง แล้วก็มีโชคมากมายนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนมกราคม ปีชวดนะคะ คือปีหนู เสี่ยงโชคได้ตลอดเวลานะคะ ซื้อลอตเตอรี่ถึงไม่เลือกเลขก็ถูก และถูกรางวัลเยอะๆ ครั้งละเยอะๆนะคะ ไม่ได้ให้ลุ่มหลงนะคะ โดยเฉพาะถ้าอยู่ในช่วงอายุ สามสิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ จะเป็นคนที่มีโชค มีทรัพย์ ซื้อหวยถูกรวยมากมาย หลักล้าน หลักรางวัลที่หนึ่งนะคะ ในคนที่เกิดปีของปีชวด วันอาทิตย์เดือนมกรานะคะ ก็เตรียมตัวนะคะ ใครอายุ สามสิบห้า บางคนก็อาจจะได้โชคตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆนะคะ ยี่สิบสาม ก็อาจจะมีรางวัลใหญ่เข้ามาแล้วนะคะ อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง หรือได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินมากมายนะคะ เป็นคนที่ดีมาก โชคดีมาก อายุ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเก้า และ เจ็ดสิบเอ็ด รวยแล้วก็รวยอีกนะคะ ยิ่งอยู่นานยิ่งได้โชคมากมายนะคะ อันนี้คือสำหรับท่านอาชีพก็ดีนะคะ อาชีพก็ดีคู่ก็ดีนะคะ คู่ก็เป็นเพื่อนเป็นมิตรที่นำความสุขมาสู่กันและกันนะคะ ทรัพย์ก็ได้ใช้ออกไปแต่ก็ยังมีเกียรตินะคะ เกียรติยศ มีทรัพย์มีเกียรติยศแต่ก็ได้ใช้จ่ายทรัพย์นะคะ อันนี้ก็ มิตรคู่ดีมาก เป็นเพื่อนกันเป็นคู่รักกันช่วยเหลือกันไม่เอาเปรียบกันนะคะนี่ถือว่าเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ แล้วก็เป็นคนที่ ดีมากๆมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย จะเป็นฝ่ายหาเงินเก่งเก่งกว่าผู้หญิงนะคะสำหรับคนเกิดในวันอาทิตย์ปีชวดมกราคมนี้ นะคะคุณผู้ชายจะอยู่ที่เงินเงินเงินแล้วก็เงินคือหาเงินได้มากมายนะคะ ใครที่เป็นแฟน ท่านนี้นะคะถือว่าที่เขาเรียกตกถังข้าวสารนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ใครที่เกิดวันนี้ก็มีความสุขแน่นอนนะคะมีเงินแน่นอน โชคดีสวัสดีค่ะ